Terrible explosion and he fled to
Felt.
tower first to tower.
Swaying.
Swaying.
หรออ่านว่า sway เหรอ sway น่าจะ sway มากกว่านะ swaying swaying
Sway เว เว
อืม
เขา อืม
ถึงไหนแล้ว
ที่นั่น
เออไม่ใช่ค่ะ
มี
หนูถ้าที่นั่นนะมันจะ there อย่างเดียวเลยค่ะ แต่ถ้า there บวก verb to be verb to be ก็คือ was were is am are will was were is am are will be พวกเนี้ย there was there were there is am are there will be พวกเนี้ยแปลว่ามีนะคะ มีอะไรคะ
มี
อืม
ระเบิดที่ น่ากลัว
หนึ่งครั้งอะแปลว่าหนึ่งครั้งอะแปลว่าหนึ่งใช่ไหม
และ หนึ่ง ครั้ง
อ่า
มีระเบิดที่น่ากลัวหนึ่งครั้งและ เขา
หนูไม่ขีดทุกคำอะ Felt. What does it mean, felt?
เปิด
It's verb two of what verb?
เปิด
เป็นช่องสองของ verb อะไร Feel หนูไม่ หนูต้องขีดทุกคำเลย
รู้สึก
เขารู้สึกอะไร
เขารู้สึก เขารู้สึก
ว่าอะไรคะ
ว่าตึก
กำลังอะไรคะ
ว่าตึกโยกเยก กำลังโยก
โอเค
Then somebody shot
Shouted.
shoulder
Shouted. Shout มันมีตัว u ไง
shout
shouted, yes.
Shout Evacuate.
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 อ่ะแปลว่าอะไร หนีไป หนูแปลว่าอะไรอ่ะ หนูแปลว่าอะไรอ่ะ
มีใคร
ไม่หนูแปลว่าอะไรคะ
บางคน
evacuate แปลว่าอะไรคะ
ประเมิน
ประเมินคำเดียวเนี่ยเหรอ หรือว่าแปลว่าได้อย่างอื่นอีก น่าจะแปลว่าหนีไปนะ
หิน
เออ แบบเหมือนไฟไหม้อ่ะ ออกจากตึกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทุกคนออกจากตึกประมาณเนี้ยเนาะ โอเค
มีใครบางคนตะโกน หนีไป
ทุกคนออกจากตึกมากกว่า ถ้าเป็นแบบภาษาไทยอ่ะ ทุกคนออกจากตึกโดยเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะ
The elevators
The elevators the เพราะว่าอะไรทำไมต้องอ่านเป็น
were the
the เอ้ย
ติ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นสระไงคะ A E I O U เนาะ